สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางเมชาแนลนะคะ มาแล้วค่ะคลิปนี้กดหนึ่งรัวๆนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นอย่างไรบ้างคะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ห้าเก้าศูนย์ สี่หนึ่งเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัว แปดศูนย์ เหมือนเดิมนะคะ นางแม่ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับท่านที่ผิดหวังนะคะ แนวทางและความฝันที่ผ่านมา นางแม่ขอไม่ย้อนสถิตินะคะ ท่านผู้ชมก็คงจะพอจะทราบกันดีอยู่แล้ว พอจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมมั่นใจค่ะ ฝันตั้งแต่ต้นงวดเรื่อยมาจนถึงคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางจากความฝันก็ถือว่าแม่นอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ มีความฝันที่เกี่ยวกับ สี่หนึ่งเจ็ด และ แปดศูนย์ หลายความฝันค่ะ คงจะพอทำให้ท่านผู้ชมมั่นใจตามต่อในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ เดี๋ยวนางเมนำความฝันมาฝากเลยค่ะ ขออนุญาตและขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันนะคะ สมาชิกท่านแรกค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าญาติผู้ชายถูกยิง คนร้ายยิงเขาจนตาย ในฝันท่านร้องไห้หนักมากเลย แล้วก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์หนี แต่พอมองดูแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ของท่านถูกเขาถอดล้อหน้าออกไป ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คือ สี่เก้าเจ็ดห้า คนที่เสียชีวิตในฝัน ปัจจุบันเขาสบายดี อายุ หกสิบสี่ ย่าง หกสิบห้า ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าอุ้มหลานสาว แล้วก็ทำหลานตกคลองตกน้ำตาย แม่เขาบอกว่าต้องให้ท่านผู้ฝันจ่ายค่าหัวเรื่องนี้นะ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาท สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นคุณยายที่เสียชีวิตไปนานแล้ว คุณยายยืนอยู่หน้าบ้าน แล้วก็เรียกออกไปหาที่หน้าบ้าน บอกว่ารู้จักคนที่บ้านเลขที่ หนึ่งหกเก้าทับเจ็ดหก ไหม ในฝันท่านตอบว่าเขาไม่อยู่บ้านนี้ เขาอยู่ที่บ้านเลขที่ ห หนึ่งเก้าเก้าทับเจ็ดเก้า แล้วท่านผู้ฝันก็ตกใจตื่น ความจริงแล้วคุณยายเสียเมื่อตอนอายุ หกสิบห้า ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันสั้นๆ ท่านฝันเห็นคุณลุงที่เสียชีวิตไปนานแล้ว คุณลุงเสียเมื่อตอนอายุ หกสิบสาม ปี สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงฝันว่าเห็นเลขท้ายบัตรประชาชนของตัวเองในฝัน เห็นตัวเลขชัดมากเลย เป็นตัวเลขหกตัวคือ หกสี่ศูนย์หนึ่งหกเก้า เรียงกันหกตัว ชัดมากในฝัน สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ลอยข้ามคันอื่นที่จอดไว้ ขับไปมา ความจริงแล้วทะเบียนรถของท่านจริงๆ มีแค่เลขหกตัวเดียว สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ารถตัวเองถูกชน ทะเบียนรถของท่านคือ เก้าสองหกหก ส่วนรถที่ชนทะเบียน หกสี่หกห้า สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงฝันว่ารถของท่านถูกตำรวจจับ แล้วก็เอาไปไว้ที่โรงพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทะเบียนรถของท่านคือ เก้าเจ็ดสี่ห้า สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นแฟนเก่าที่เสียชีวิตไปนานแล้ว เห็นเขายืนอยู่ที่บันได ตึกที่เขาเคยทำงาน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับท่านผู้ฝัน จากนั้นท่านผู้ฝันจึงไปกินข้าวหมูทอดกับเพื่อน ความจริงแล้วแฟนเก่าเสียเมื่อตอนอายุ สี่สิบ ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้ชายฝันว่าเดินไปที่หลังแผนกที่ทำงาน แล้วเขาก็เห็นผู้หญิงนอนเปลือยกายอยู่บนโซฟาสามคน ท่านผู้ฝันให้ข้อมูลเพิ่มเติม ท่านชอบทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ และทะเบียนรถยนต์ เจ็ดเจ็ดเก้าหก สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าอยากย้ายเต็มบ้านเลย แล้วมีคนมาเยี่ยมบ้านมาช่วยทำความสะอาดบ้าน จากนั้นท่านก็เห็นงูเลื้อยเข้าบ้าน เป็นงูเห่ากัดที่เท้าของท่านด้วย บ้านเลขที่ของท่าน หกแปดทับห้าหกแปด ท่านผู้ฝันชอบตัวเลข สี่หนึ่งหก สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าเห็นเด็กชายประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีกำลังทอดแห และท่านได้ไปช่วยเขาดึงขึ้นมา แต่ว่าได้ขึ้นมาเป็นโอ่ง ในโอ่งมีทองสีเหลืองเต็มโอ่งเลย แล้วเด็กคนนั้นก็ไปนั่งบนทอง ให้ท่านผู้ฝันเป็นคนดึง คนลากแห ลากโอ่งคนเดียว ท่านผู้ฝันเกิดพ.ศ. สองห้าสองเจ็ด อายุ สามสิบแปด ย่าง สามสิบเก้า ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นช้างสองตัวใหญ่มากเลย แล้วท่านก็เห็นควายอีกหนึ่งตัวด้วย ควายมันมาขวิดท่านจนเป็นแผล ท่านผู้ฝันอายุ ยี่สิบหก ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าคุณแม่เสียชีวิต แล้วคุณแม่ก็ฟื้นขึ้นมา ความจริงแล้วคุณแม่ยังสบายดี ท่านเกิดพ.ศ. สองห้าสองสอง คุณแม่อายุ สี่สิบสี่ ปี สมาชิกท่านต่อมานะคะ ความฝันนี้นางแม่เน้นเด่นที่ทะเบียนรถนะคะ เพราะว่าสามีและภรรยาฝันเกี่ยวกับรถในคืนเดียวกันค่ะ ภรรยาฝันว่าขับรถไปชนกำแพงจนรถถลอก แล้วก็ตกใจกลัวสามีจะด่า แล้วก็ขับรถต่อไป ขับต่อไปรถก็ดับกลางทาง ส่วนสามีในคืนเดียวกันก็ฝันว่าขับรถไปชน รถพังทั้งคันเลย ทะเบียนรถของท่าน เจ็ดเก้าหกเจ็ด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าข้างบ้านเชือดหมู แล้วมีเลือดไหลกองไหลนองเต็มบ้านเลย ความจริงท่านก็ได้ไปถามบ้านเลขที่หลังนั้น คือบ้านเลขที่ เก้าเจ็ดหก หมู่ หก สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นตัวเลข สามตัว แต่ว่าในฝันไม่แน่ใจว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือไม่ ท่านเห็นอยู่ข้างๆรางวัลที่หนึ่ง ตัวเลขที่ท่านเห็นในฝันคือ ศูนย์เจ็ดแปด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ารถเก๋งของตัวเองตกสะพาน แล้วท่านก็โทรหาตำรวจ จากนั้นมีคนมามุงดูเยอะมาก เขาถามว่ามีคนตายไหม ท่านบอกว่ามีคนตายอยู่ในรถ แต่มองเข้าไปแล้วก็ไม่เห็นมีคนเลย แต่ได้กลิ่นเหม็นมากเลยในฝัน ความจริงแล้วท่านผู้ฝันมีรถสามคัน คือ ทะเบียน สองสามแปดสี่ อีกคันหนึ่ง สองหกสามสาม และคันสุดท้าย แปดศูนย์สามเก้า สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ามีเด็กเอาต่างหูมาให้เลือก พร้อมกับน้ำอัดลมขวดใหญ่มาให้ที่บ้าน บ้านเลขที่ของท่าน หนึ่งศูนย์ทับสามสี่ หมู่ สิบเจ็ด คนฝันอายุ สี่สิบเจ็ด ย่าง สี่สิบแปด ปี ฝันต่อมานะคะ เป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าไฟไหม้รถมอเตอร์ไซค์ของน้องชาย ทะเบียนรถของเขาคือ หนึ่งเก้าสี่สี่ ความฝันและตัวเลขที่นางแม่นำมาฝากนะคะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นางแม่ก็หวังว่าความฝันและแนวทางตัวเลขที่นำมาฝาก จะมีประโยชน์และนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ